หารถงบประมาณ 800,000 นะครับ ได้ไปลอง Geely EX5 แล้วก็ Deepal S05 ทั้ง 2 รุ่นที่งานครับ ชอบห้องโดยสาร EX5 เพราะว่าโปร่งนั่งสบายกว่า แต่ชอบการขับขี่ S05 เพราะคมแล้วก็แน่นกว่า
มันคมแน่นกว่าเฉพาะความเร็วต่ำครับ แต่ถ้าความเร็วสูง
ครับ
ผมไม่ได้ลองขนาดนั้น ผมไม่ได้ลองอะไรแบบนั้น ผมเชื่อว่ามันคงนิ่มแน่ๆแหละ
อันนี้ภรรยาชอบ S05 เพราะว่าสวยนะครับ
อืม
ปัจจุบันภรรยาขับ CLA แล้วก็มีโจไลออนกับ Majesty เป็นรถส่วนกลางของครอบครัวนะครับ ส่วนใหญ่จอดแต่ยึดครองไม่ได้ฮะโอเค ดังนั้นคันนี้ผมใช้เวลากับมันคนเดียวเป็นส่วนใหญ่
โจไลออนเนี่ยรถส่วนกลาง
จันทร์ขับไปทำงานแล้วก็จอดศุกร์ขับกลับกทม เลยไม่อยากจ่ายส่วนนี้เยอะนะครับ แต่สุดสัปดาห์ก็ต้องขับรถให้ภรรยาเลยอยากได้คันใหญ่หน่อยเผื่อใส่รถเข็นเด็กหรือแม่บ้านในตอนที่มีลูกนะครับ ประเด็นคือรุ่นล่างสุดทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีข้อเสียต่างกันครับ S05 ไม่มีใบปัดน้ำฝน EX5 ไม่มี ADAS ครับ ไม่เคยใช้เลยไม่รู้ว่าจำเป็นหรือควรมีมากน้อยขนาดไหน เลยอาจมองรุ่นบนขึ้นมาเป็นตัว 900,000 นะฮะ ถามว่าตัว 900,000 มีตัวไหนใหญ่ประหยัดอะไหล่ไม่แพง หรือคงงบเดิมแต่เปลี่ยนไปดู Stargazer หรือ XL7 แต่ไม่ประหยัดน้ำมันดีครับ Vios ปี 2009 เนี่ยของผม 14 โลลิตรนะฮะ หรือมีตัวอื่นแนะนำครับ
Stargazer เนี่ย มันได้ 15 โลลิตรนะ 15-16 โลลิตรนะ จะบอกไม่ประหยัดก็คงไม่ได้นะ เออ ต้องบอกก่อนนะ XL7 มันก็มี 14 กว่าๆประมาณนั้น
อืม
แต่ทีนี้พอเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บเนี่ย คือ Geely EX5 เนี่ย Interior Quality อ่ะดีกว่า
ครับ
Deepal แต่ Deepal เนี่ย คือดูคร่าวๆ ดูเหมือนว่าวัสดุมันจะดี
อืม
แต่พอฉันไปจับวัสดุจริงๆของ S05 มันก็พอๆกันกับ S07 L07 แต่drop ลงมาจากนั้นนิดนึง
ครับ
และการประกอบอะไรต่างๆ ความเรียบร้อยต่างๆ ฉันยังให้ EX5 มากกว่านะ
อืม
ฮะ
แต่ว่าไม่รู้สิ คือพอเป็นรถไฟฟ้าเรายังหวั่นใจเรื่องบริการหลังการขายและที่สำคัญคือการที่
ต้องถาม
S05 ไม่มีใบปัดน้ำฝนหลัง อันนี้คือผมว่าไม่โอเคมาก
อืม
เข้าขั้นไม่โอเคเลย ดีไซน์รถแบบนั้นต้องมีใบปัดน้ำฝนหลัง ไม่งั้นฝุ่นตีขึ้นมานี่คุณจะมองทางด้านหลังไม่เห็นเลยนะ EX5 การที่ไม่มี ADAS คุณบอกว่าไม่เคยใช้ไม่รู้ว่าจะเป็นคนมีมากน้อยขนาดไหน มันมีคนประเภทนี้อยู่ที่อยากได้ ADAS ในตอนที่จะออกรถ
ครับ
แต่พอใช้งานจริงปุ๊บเข็ดเจอประสบการณ์ไม่ดีแล้วกูปิดทิ้งแม่งหมดเลย
โดยเฉพาะ ADAS จากรถจีน
ถูกดังนั้นเอาตรงๆนะ บางทีแล้วเนี่ย ADAS รถจีนมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างนั้นเสมอไป เป็นยี่ห้อยี่ห้อไป เป็นรุ่นรุ่นไปนะครับ